สวัสดีครับ ผมเข้าใจว่าหลายคนช่วงนี้อาจจะรู้สึกอึดอัดนะครับ รู้สึกหงุดหงิดทั้งวัน เพราะว่าราคาคริปโต ราคา XRP เนี่ย ซึมร่วงลงต่อเนื่อง สี่ห้า วันมาแล้วนะครับ แล้วก็ดูท่าทียังไม่เห็นว่าก้นหลุมจะอยู่ตรงไหนเลย การที่เราไม่รู้ว่าไอ้ก้นหลุมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็เลยทำให้เกิดความรู้สึก ความกลัว ความหงุดหงิดนะครับ จะซื้อเพิ่มก็ไม่รู้จะราคาจะลงลงไปอีกหรือเปล่า ช่วงนี้มันเหมือนตอนที่ถ้าเทียบก็คือคลื่นมันซัดเข้าฝั่ง แล้วก็น้ำทะเลมันกำลังไหลกลับลงไปนะครับ โดยไม่รู้ว่าคลื่นเนี่ยจะเริ่มซัดกลับมาอีกทีเข้าฝั่งมาเมื่อไหร่ ถ้าเกิดคนที่คิดจะถือยาวก็อาจจะทำใจได้มากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเรากลับไปดูกราฟที่ราคาเวลาราคามันร่วงแบบนี้มันก็มีให้เห็นมาตลอดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าการทำใจมันจะทำใจยากกว่าตอนราคาขึ้นอยู่แล้วนะครับ คือมันทำใจยากเพราะว่ามันเห็นราคาเห็นเงินในกระเป๋าคริปโตเราเนี่ยค่อยๆหดหายไปเรื่อยๆนะครับ บางคนอาจจะถึงขั้นขาดทุนเลยก็อาจจะทำให้ไม่อยากจะเปิดแอปเปิดกระเป๋าคริปโตดูยอดกันนะครับ สำหรับ XRP เองเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าฐานที่จะรับอยู่ตอนนี้คืออยู่ที่ราคาประมาณสัก สองจุดหก ถึง สองจุดหกสี่ ดอลลาร์นะครับ เป็นเส้นรับแนวรับอยู่ตอนนี้ ถ้าราคาร่วงไปกว่านี้คงต้องหาฐานหาแนวรับใหม่แล้วครับ เพราะว่าถ้าหลุดจาก สองจุดหก ดอลลาร์ไปนี่คือร่วงเยอะมากเลยนะครับ อาจจะร่วงหนักๆต่อเนื่องไปได้อีก เอาว่าเวลาราคามันร่วงเนี่ยก็อาจจะรู้สึกอึดอัดหน่อยนะครับ ถ้าจะขายก็อาจจะเสียดายเวลามันกลัวมันจะดีดขึ้น ส่วนถ้าจะซื้อก็กลัวถ้าเกิดว่าราคามันร่วงลงไปอีกนะครับ อย่างถ้าถ้าซื้อ XRP เมื่อวันซืนเนี้ยมาวันนี้ก็ขาดทุนอยู่แน่นอนนะครับ มันเลยพูดยากนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเราไม่รู้ว่าก้นเหวมันจะอยู่ตรงไหนจากนี้นะครับ ถ้าเกิดคืนนี้เจอโรมพาเวลออกมาบอกว่าไม่มีทางลดดอกเบี้ยแล้วแล้วก็ราคาได้ร่วงหนักๆอีกอย่างแน่นอนนะครับ คงต้องมาตามข่าวคืนนี้กัน ก่อนที่จะเข้าเรื่อง XRP เนี่ยผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ G Token นะครับสำหรับการเชื่อมต่อการใช้จ่ายการชำระเงินของนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็ร้านค้าไทยที่ผมได้พูดถึงในตอนก่อนหน้านี้ คือมันน่าสนใจนะครับ เพราะมันมีการตัดสินผู้ได้รับเลือกไปแล้ว สาม เจ้าอย่างที่บอกไปคราวก่อน โดยมีทาง เอส ซี บี กับ เค-Bank นะครับที่ได้รับเลือกด้วย ซึ่งข่าวเนี้ยคือทางกสิกรไทยเปิดตัวการทดสอบ Q Wallet นะครับ เชื่อมต่อการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติและร้านค้าไทยด้วย ที เอช บี เอส นะครับ ผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนสามารถนำ ยู เอส ดี ซี แลกเปลี่ยนเป็น ที เอช บี เอส นะครับ เป็น Programmable Payment ซึ่งเป็นหน่วยข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่มีกลไกการรักษามูลค่าในรูปแบบเงินฝากสกุลเงินบาท ที่สามารถใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการในประเทศไทยได้แบบ Real Time โดยใช้ชำระเงินผ่านระบบไทย คิว อาร์ Payment กับร้านค้าได้ โดยไม่ต้องมีบัญชีธนาคารในประเทศนะครับ คราวนี้เราก็จะสงสัยกันว่า มันใช้บล็อกเชนไหนนะครับ ก็ขอเฉลยเลยแล้วกันครับว่าเป็น Qualix นะครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีบล็อกเชน ซึ่งพัฒนาโดยบริษัทจำกัด Orbix Technology and Innovation หรือว่า Orbix Technology นะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้กลุ่มธุรกิจทางการเงินของบริษัทกสิกรไทย โดยธนาคารกสิกรไทยได้มีการเริ่มการทดสอบ Q-Money ซึ่งเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับบนบล็อกเชนโดยใช้ Qualix แล้วก็ได้พัฒนาต่อยอดเป็น Q-Wallet ซึ่งเป็นกระเป๋าเงินดิจิตอลที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมทางด้านการเงิน ตอบโจทย์ลูกค้าชาวไทยด้วย Q-Money ที่สามารถโอนแล้วก็ชำระผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ คือจากเอกสารที่เกี่ยวกับ Qualix เนี่ยก็จะเห็นว่าค่า gas fee ต่างๆเนี่ยที่จ่ายนี่จ่ายด้วย คิว เอ อาร์ อี นะครับเหรียญ คิว เอ อาร์ อี ที่เป็นเหมือน stablecoin ที่มีหน่วยเงินบาทไทย หรืออาจจะเป็น peg กับเงินบาทเนี่ยแหละ ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้ผู้รับเงินมั่นใจได้ว่าต้นทุนจะคงที่นะครับ ส่งเสริมสภาพแวดล้อมและการพัฒนาที่คาดการณ์ได้และปูทางไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ใช้งานง่าย ทั้งนี้การใช้งาน Q-Wallet ของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยสามารถใช้ ที เอช บี เอส ชำระผ่านไทย คิว อาร์ Payment กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งร้อย แห่ง ในพื้นที่ที่กำหนดครอบคลุมหลายประเภทธุรกิจ เช่น ร้านอาหาร ร้านกาแฟ โรงแรม ร้านสปา รวมถึงร้านจำหน่ายอุปกรณ์กีฬา โดยสามารถสมัครใช้งาน Q-Wallet ได้ง่ายผ่านสมาร์ทโฟน พร้อมสิทธิประโยชน์ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมการชำระเงิน และแสดงข้อมูลธุรกรรมอย่างโปร่งใสและเชื่อถือได้ ก็คงต้องมาดูว่า Q-Wallet ที่เป็นน่าจะเป็น เว็บ ทรี จะเชื่อมโยงกับกระเป๋าคริปโตของนักท่องเที่ยวได้ยังไงนะครับ แต่สำหรับการช่วยเพิ่มความคล่องตัวของการใช้จ่ายก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับ คือคุณไม่ต้องใช้เงินบาท แต่ว่าจ่ายผ่านแอปที่มีเหรียญอย่าง ยู เอส ดี ซี Stablecoin อยู่ในกระเป๋าที่เชื่อมต่อ ถ้าทำแค่นั้นได้ก็คงสะดวกมากมายนะครับ ไว้มีข้อมูลเพิ่มเติมก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกทีในรายละเอียดนะครับ ว่าจะเชื่อมต่อกับกระเป๋าเงินคริปโตของนักท่องเที่ยวได้ยังไง แล้วก็สามารถที่จะใช้ XRP ได้ด้วยหรือเปล่านะครับ แล้วก็คนไทยเองก็จะใช้ตรงนี้ได้ด้วยหรือเปล่าด้วยนะครับ ก่อนจะเข้าข่าว XRP ขอแจ้งข่าว Bitcoin เล็กๆน้อยๆนะครับ คือทางประเทศบราซิลเนี่ยจะจัดการประชุมครั้งแรกในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับทุนสำรอง Bitcoin เชิงกลยุทธ์แห่งชาติ และที่กรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินา ก็จะอนุญาตให้ประชาชนจ่ายภาษีได้ด้วย Bitcoin ได้แล้วนะครับ อันนี้คือประเทศที่มีการยอมรับ Bitcoin ให้ใช้แทนเงินสด ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั่วโลกจริงๆ เรื่องถัดไปก็เกี่ยวข้องกับหนี้สาธารณะของอเมริกานะครับ ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความกังวลในความแข็งแกร่งของเงินดอลลาร์นะครับ คือในเวลาเพียง สิบ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์ได้เพิ่มหนี้สาธารณะอย่างน่าตกใจถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ สร้างสถิติใหม่ของการก่อหนี้ที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ เฉพาะเดือนกรกฎาคมเดือนที่แล้วเดือนเดียวเนี่ยรัฐบาลของทรัมป์ใช้งบประมาณเกินไปถึง สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งมันเหมือนการดึงประเทศอเมริกาให้ล้มละลายเร็วขึ้นกว่าที่ใครจะคาดคิดได้นะครับ หนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ ทำให้ต้องมีการกู้ยืมหนี้ใหม่จำนวน หนึ่งจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งไม่ใช่เงินสำหรับการลงทุนระยะยาวนะครับ แต่มันคือหนี้ก้อนใหม่ที่กำลังทับถมอยู่บนภูเขาหนี้ สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นหนี้สาธารณะของอเมริกาอยู่ขณะนี้นะครับ เหตุผลง่ายๆก็คือรัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยกำลังใช้จ่ายมากกว่ารายรับนะครับ ในช่วง สิบ เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย อเมริกามีการขาดดุลงบประมาณไปแล้วถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ และด้วยอัตราการขาดดุลนี้อาจจะทำให้หนี้ทะลุ สาม ล้านล้านดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้ ตัวเลขเหล่านี้คิดเฉพาะการกู้ยืมสุทธิเท่านั้น ไม่รวมหนี้ที่ต้องรีไฟแนนซ์หลายล้านล้านดอลลาร์เพื่อทดแทนหนี้ที่ครบกำหนด สิ่งที่จะตามมาก็คือมันก็จะเป็นลูกโซ่นะครับ คืออันดับแรกเนี่ยเครดิตก็จะลดลงเครดิต การจัดอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือทางด้านการเงินของอเมริกาก็จะลดลงนะครับ จากล่าสุดที่ถูกปรับลงจาก Triple A เนี่ย ก็ลดลงไปหมดแล้วนะครับ ทุกสถาบันที่ประเมินสถาบันใหญ่ๆเนี่ยทำให้อเมริกาเนี่ยมีภาระเรื่องจ่ายดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับ ภาระการใช้จ่ายแล้วก็ต้นทุนดอกเบี้ยกำลังเพิ่มขึ้น ซึ่งภาระดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งในส่วนที่น่าตกใจที่สุดสำหรับภาพรวมนะครับ หากรัฐบาลกลางหยุดออกหนี้ใหม่กระทันหันเนี่ยปริมาณเงินในระบบก็จะลดลงนะครับ อาจจะเข้าสู่ภาวะเงินฝืดขั้นรุนแรงได้ และหนึ่งในเรื่องที่ต้องมาตามกันค่ำคืนนี้ ซึ่งอาจจะเป็นตัวชี้ชะตาของราคาคริปโตสุดสัปดาห์นี้เลยก็คือทางประธานเฟดนะครับ เจอโรม พาเวล จะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์สำคัญในงาน Jackson Hole Symposium ในคืนนี้ในเวลาเมืองไทยนะครับ ซึ่งนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยก็ต่างจับตามองเพราะว่าเป็นตัวแปรสำคัญต่อการฟื้นตัวของตลาดคริปโตแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ คือถ้าเกิดเจอโรม พาเวลพูดในแนวว่าจะลดดอกเบี้ย ก็จะทำให้ราคาคริปโตกับตลาดหุ้นเนี่ยพุ่งอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพูดในแนวว่าดอกจะคงดอกเบี้ยไว้ตลาดหุ้นกับตลาดคริปโตก็อาจจะได้ร่วงต่อกันอย่างต่อเนื่องอีกนะครับ ก็คงต้องมาลุ้นกัน แต่ก็ยังเรียกว่ามีปัจจัยที่มีผลดีต่อการลดดอกเบี้ยนิดนึงก็คือเรื่องของ jobless claim ก็ตามนี้เลยนะครับ คนว่างงานเพิ่มเยอะขึ้นกว่าที่คาดไว้พอสมควร ทำให้เฟดเนี่ยอาจจะต้องลดดอกเบี้ยเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกับที่ทรัมป์เขาต้องการนะครับ ให้การที่เฟดลดดอกเบี้ยนโยบายลงเนี่ยก็จะเป็นผลดีกับทรัมป์เขาด้วยนะครับ เพราะว่าทรัมป์เขาถือพันธบัตรอเมริกาไว้เยอะ การลดดอกเบี้ยก็จะทำให้มูลค่าพันธบัตรอเมริกาที่ทรัมป์เขาถือไว้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นผลดีไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุจริงๆที่อยากที่ทรัมป์ก็อยากจะลดดอกเบี้ยด้วยหรือเปล่า กลับมาข่าวของ XRP กันบ้างนะครับ ก็มีวาฬเริ่มเปิด long position กันบ้างแล้ว อย่างรายนี้ก็ขำๆ สามจุดหก ล้านดอลลาร์ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าวาฬเขารู้ข่าววงในก็เลยเปิด long หรือว่า พอร์ตจะแตกเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับ คงต้องมาตามดูกัน อีกข่าว XRP ก็มีข้อมูลจาก ซี เอ็ม อี Group นะครับ ตลาดอนุพันธ์ชั้นนำของโลกเนี่ยได้มีสถิติใหม่สำหรับสัญญาฟิวเจอร์ส XRP นะครับ สัญญาฟิวเจอร์ XRP ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดยมีสัญญามากกว่า หกพัน สัญญาในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับ ส่วนเรื่องที่น่าตื่นเต้นก็คือกระดาน Gemini เนี่ยเปิดตัว XRP Mastercard นะครับ ที่ป้ายบิลบอร์ด ภาพนับถอยหลังนีออนยาว ห้าสิบ ฟุตที่ประดับประดาเหนือนิวยอร์กนะครับ ที่มุมตะวันตกเฉียงใต้ของถนนที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็บรอดเวย์นิวยอร์ก ก็เหมือนจะบอกถึงการมาของ credit card XRP Mastercard นะครับ จากป้ายมีตัวเลข แปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อยู่ก็น่าจะหมายความว่าอาจจะเปิดตัววันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นี้ก็ได้นะครับ ยี่สิบห้า เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คือดูเหมือนว่าทาง Gemini เนี่ยพร้อมที่จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ XRP ที่รองรับ Mastercard ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต การชำระเงิน หรือว่าการใช้จ่ายโดยตรงนะครับ ก็คงต้องมาลุ้นกันวันจันทร์หน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องดราม่าระหว่าง Chainlink กับ Ripple ที่ Community ทะเลาะกันว่าใครดีกว่ากันนะ จริงๆแล้ว Chainlink กับ Ripple ก็เป็นพันธมิตรกันนะครับ Ripple ร่วมมือกับ Chainlink ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม Oracle ที่ใหญ่ที่สุด เพื่อผลักดัน Stablecoin RLUSD เข้าสู่ DeFi แล้วก็การผสานรวมนี้คาดว่าจะช่วยเพิ่มสภาพคล่อง แล้วก็โอกาสในการซื้อขายเหรียญ RLUSD ให้มากยิ่งขึ้น สรุปคือชุมชนทั้งสองเนี่ยจริงๆไม่ควรจะทะเลาะกันนะครับ ควรจะสนับสนุนทั้งสองโปรเจกต์มากกว่าจะมาทะเลาะกัน วันนี้ก็มีข่าวประมาณเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ ใครสนใจข้อมูล XRP ก็กดติดตามไว้ได้นะครับ เพราะเวลาไลฟ์จะได้มีข้อความไปเตือนเผื่อจะเข้ามาคอมเมนต์คุยกันถามกันสดๆได้นะครับ วันนี้ก็ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ